สวัสดีครับ บัติไม่รู้โรย วันนี้มีอีกหนึ่งเรื่องราวน่าพิศวงนะ แต่ว่าเป็นเรื่องที่แปลกนะ ก็แปลกนะฮะ แปลกมากเลย เท่าที่ที่ฟังฟังมาจากคุณหมวย ผู้จะมาเล่าให้ฟังครับ จะมาถ่ายทอดให้ฟังจากเรื่องราวของน้องสาวเขาเกิดขึ้นมาเมื่อสามสิบกว่าปีที่แล้วนะครับ คุณหมวยเล่าได้เลยนะฮะ
ค่ะ
ขอบคุณครับสวัสดีครับคุณหมวย
อ๋อน้องสาวไปทำงานที่แห่งหนึ่งในในกรุงเทพอ่ะ
จ้ะ
แล้วก็เป็นคนที่เก่งภาษาจีนกับอังกฤษ
โอ้
แล้วอยู่ดีๆเขากลับมาจากที่บ้าน อาการเขาผิดแปลกไป คือตาเขาแบบเหลือกๆเหมือนคนเข้าเหมือนคนผีเข้าอ่ะ
อืมอืมอืม
แล้วก็ไม่กินข้าว
โอ้โห
ไม่กินน้ำ
โอ้
สามสี่วันแม่ก็บอกว่าเอ๊ะทำไมลูกสาวเขาเป็นอะไรอ่ะ ถึงไม่กินข้าวไม่กินน้ำแล้วก็ไปทำงานไม่ได้เลย
อืม ตอนนั้นน้องสาวอายุเท่าไหร่เนี่ย
นั้น ประมาณสามสิบ
โอ้นานแล้วเนาะสามสิบ
แล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่น เราก็งง เอ๊ะทำไมน้องเราพูดภาษาญี่ปุ่น
แต่ทั้งที่ไม่ได้รู้เรื่องราว
แล้ว อืม ภาษาญี่ปุ่นเลย
ภาษาอะไรเอง
แล้วก็อาละวาด
อ๋อ
ใช่อาละวาดด่าคนตาก็เหลือกเหลือก
ซึ่งไม่ใช่นิสัยเขาเลย
ไม่ใช่นิสัยเขา แล้วก็พอเป็นอย่างนี้แม่ก็แบบสงสารเนาะลูกเขาอะใช่ไหม
อืมอืม
ก็เลยน้องสาวของแม่เขาพาไปที่ห้วยขวาง
อ๋อ
ไปหาหมอ
ไปหา
หมอเข้าทรง
อ๋ออ๋ออ๋อ
ไปไปหาทีนึงไม่หายก็ยังพูดภาษาญี่ปุ่น
ไป อืม
แล้วก็อาละวาดเหมือนเดิม
อืม อืม อืม
อ่า ไปหมอไปหาหมอพระที่ อ่าอะไรอะหลวงพ่อสดน่ะ
ไปปากน้ำอืม
วัดปากน้ำอ่ะ แล้วก็เขาก็ทำน้ำมนต์น่ะ
อ๋อ
ราดน้องสาวหูมันร้องใหญ่เลย
อ
ร้อืงนะ
ม อืม
แต่ก็ไม่ออกกลับมาบ้านก็ไม่ออกอีก
อืม ไม่ออกอืมอืมอืมโอ้
เออ ไม่ออกอีก แล้วไป พอไม่ออกใช่ไหมก็ไปไปไปเข้าทรงอีก หาที่เข้าทรงอีก
ที่ที่ไหนที่ห้วยขวางโอเคเออ
ที่เดิมอ่ะ เออ ไป ก็ไม่เห็นมันจะดีขึ้น ไปนอนอยู่ที่นั่นนะสองคืนนะ
อืม อืมโอ้เออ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 
แล้วมีผู้ชายคนหนึ่งอ่ะ ประมาณอายุสี่สิบได้
โอ้
เข้ามาเห็น
เข้ามาในสำนักทรง
เขาเดินผ่าน เห็นเขาบอกว่าสงสารเด็กคนนี้นะ
อืม อืม
เดี๋ยวเขาจะช่วย
เออเออเออ
ช่วยช่วยทำให้แบบดีขึ้นอ่ะ
เออเออ
เออเขากัดในเทียนทูนโอ้โห แล้วก็
ร่างร่างทรงเนี่ยนะเออเออ
เออแล้วก็ทำไงน้องร้องไง
อืมอืม
ร้อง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 แต่เขาบอกว่ากลับมาพอกลับบ้านนะ
อืมอืม อืม
เขาบอกว่าเด็กคนนี้ขวัญน่ะหาย
โอ้ขวัญกระเจิงหายไปแล้วอืมอืมอืม
ขวัญกระเจิง แล้วก็ให้เราอ่ะ พาน้องสาวอ่ะไปวัด อ่า ปากน้ำอ่ะไปรดน้ำมนต์อีกทีหนึ่ง
อืม อื
ไปรดก็ยังร้องนะ
ม ให้กลับไปร้องอีกทีไปแล้วไปรถเสร็จกลับมาก็ยังเป็นอยู่
ไปแล้ว ยังร้อง
อืม
แล้วตอนคืนอ่ะ พอนอนอ่ะ แต่มีคนมาบอกว่า ในร่างเขาอ่ะมีคนบอกว่า กลางคืนอ่ะท่านได้ยินเสียงอะไรหรืออะไรทุกอย่างอ่ะห้ามออกจากห้องในคืนนั้นน่ะที่เขา
อืมอืม
ที่รักษาจากเขาพระการ
อ๋อพอประการบอกเนาะว่าเออ
อืมเขาบอกว่าอย่าถ้ามีเสียงหรืออะไรทุกอย่างอ่ะห้ามออกจากจากในห้องแต่คืนนั้นมีเสียงจริงๆเสียงเหมือนเป็นคนมาเรียกเขาชื่อน้องอ่ะที่บ้านอ่ะ
อืม อืมเสียงอะไรจากไหน ที่บ้านน่ะ โอ้
แล้วก็ขูดขูดมุ้งลวดอ่ะ
โอ้
ทั้งคืนเลยไม่ได้นอนเลยเราเรากับ
มาตะ เหมือนตะข่ายมุ้งลวดเนาะอืม
น้อง โอ้โหทั้งคืนไม่นอนแล้วทีนี้น้องอยู่ดีอ่ะสวดมนต์ สวด หลวงพ่อสดเนี่ย
ปกติเป็นคนสวดมนต์ไหม
ไม่เคยแต่สวดได้เราก็แปลก
โอ้โห เออ เออเออเออ
เออทำไม
เรียกว่างุนงงกันทั้งบ้านเลยเออ
มีทางบ้านมีแกถ้าน้อง เราแล้วน้องสาวอีกคนหนึ่งที่อยู่อยู่ด้วยกันเขาอ่ะ
โอ้โอ้
ไม่ไม่ไม่ น้องเรามันสวดมนต์ได้วะ
เออ
ทุกทีไม่เคยสวดนะแต่
แปลกใจกันใหญ่เลยอืม
เออพอสวดเสร็จนะ ไอ้ที่ผีที่มาขูดมาร้องเรียกหายไปเลย
อ้าว เขาสวดมนต์ของเขาเองเนาะ
ใช่เขาสวดมนต์เขาเอง
อืมเออเออเออ
แล้วแล้วพอตั้งแต่นั้นมา ก็เข้าพ่อพระการ
อืม
เขาส่งตัวน้องนะ
ต้องเป็นร่างทรงพ่อพระการเลยเหมือนกับ
เป็นร่างทรงอืม
ถ่ายทอดกันมาเนาะ เออ
เพื่อเพื่อรักษาร่างของเด็กคนนี้เพราะถ้าถ้าไม่ไม่เข้านะไอ้ผีญี่ปุ่นก็อยู่ใน
เออ โอ้ไม่ยอมออกไม่ยอมออก
ร่างน้องไม่ออก
เพราะว่าพ่อพระการเลยต้องเข้ามาดูแล
เขาบอก ต้องเข้ามาดูแล
ร่างแทนนะเออ
แรงเออใช่
เออ
พอเข้ามาดูแลสักพักหนึ่ง ก็ มีน้องเขยอ่ะเขาไปเขาเขานับถือวัดแขกไง
โอ้
แล้วเขาไปเอากะลาที่
วัดแขกสีลมใช่ไหม
สีลมเอามาที่บ้าน
อืม
แล้วอยู่วันนั้นน่ะ เขานั้นหน้าแดงเลยนะ
อืม
ผ่องเลยนะ
อืม
แล้วแล้วเขา แล้วก็เดินแบบ ไม่เคยเห็นเขาเดินแบบ เรียบร้อยอ่ะ
เปลี่ยนท่าเดินเลยเปลี่ยนเออ
เปลี่ยนท่าเดินเลย แล้ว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 พวกเราก็ถามว่า เป็นใครเหรอ แล้วนึกนึกว่าพ่อพระการ
อืม
เขาบอกไม่ใช่แม่
อ๋อ
แม่ออกมาที
แม่แม่อุมาเทวีนี่เข้ามาอยู่ในร่างของน้อง
น้องเออ
ซึ่ง เหมือนกับมาแทรกพระการเนาะ
ใช่ใช่เขามาแทรก
เออ อืม
แล้วพอพอพอ แม่ออกมาทีวีเข้าบ่อยอะ ร่างของ พ่อพระการนี้ก็
ก็ก็หายไป
หายไปเขาบอกว่าให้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 พระแม่ดูแล
อ๋อเหมือนกับมีมีผู้มาดูแลแทนแล้ว
ร่างไป อืม ดูแล
พ่อพระกาฬก็เลยไป
ใช่
โอ้
เขาก็ดูแลเสร็จพวกบ้านบ้านสมมติมีปัญหาอะไรเนี่ยถามเขาอ่ะเขาก็จะช่วย แต่เขา
ถามน้องอะนะ
อืม
กลายเป็นร่างทรงไปแล้วสิ
กลายเป็นร่างทรงไปเลย
เออ ๆ ๆ
แต่เขาจะไม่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 เก็บเงินนะถึงใครจะมาถามอะไรเขาบอกไม่ต้องเก็บเงินเขามาช่วยเขาพูดอย่างนี้
อืม อืม เขาจะดูแลแบบไม่ ไม่ ไม่ใช้เงินใช้ทองนะ ไม่ต้องเสียเงินเสียทองอ๋อ
ใช่ ไม่ต้องเสียเงินเสียเงินเสียทองแล้วเขาบอกว่าให้เราอ่ะ ทุกปีอ่ะจะมีนวราตรีของแขกอ่ะ
อา
ให้ไปตั้ง
ที่ ที่วัดสีลมอะนะเออ
ใช่
วัดแขกสีลมอืม
ไหว้ไหว้ เนี่ยไหว้จนทุกวันเนี้ย
อืม ยังไหว้อยู่
ยังไหว้ทุกยังนับถือทุกวันนี้เลย
ยังนับถืออยู่ ก็กลายเป็นตอนนี้น้องสาวก็รับหน้าที่เหมือนกับเป็นผู้ทรงโดยการช่วยเหลือผู้ที่มีเรื่องราวแปลกว่า
ใช่ แต่น้องไม่ไม่ชอบนะ ไม่ชอบเข้าทรงนะ
ไม่ชอบ แต่ต้องทำ
ดูเขาว่า เออแต่เขาเข้าเข้าอ่ะ
อืม
เขาไม่ชอบนะ
แล้ว แล้วตอนจะเข้า เข้ายังไง อ้าว
เข้ามาเขาก็ต้องไหว้เด็กจุดให้ไปซื้อกำยาน
อาสมมุติมีคนมารักษามาดูเนี่ย น้องจะทำไง ต้อง ต้อง
รักษา
เอ่อ ที่ว่าน้องช่วยเหลือ ช่วยเหลือในลักษณะแบบว่า
รักษาอ๋อเขาไม่ได้มาช่วยเหลือรักษาผู้ป่วยอะไรอย่างนี้นะเขามาเกี่ยวกับพวกการค้าอะไรพวกนี้
เออ อ๋อ ใครมาดูเกี่ยวกับ
เออแบบว่าสมมติการค้าเราติดกันเนี่ยเขาจะ
อืม อืม
ช่วย
อืมที่
พูดว่าเราต้องทำอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้นะแล้วการค้าเราจะดีขึ้น
อ๋อ คนที่มาหาส่วนใหญ่จะ เป็นเรื่องราวของค้าขาย เออ
ค้าขาย
เออ ๆๆไม่ได้ช่วยเรื่องทั่วไป
ไม่ไม่มาแบบ
เออเออ
ทั่วไป
อ
เขาช่วยในบ้าน
แล้วคนเยอะไหม คนมากันเยอะไห
สมมติเราเป็นญาติ <laughs> ญาตินะญาติแล้วก็เพื่อนเพื่อน
ม? อืม ส่วนใหญ่จะเป็นญาติและเป็นเพื่อนที่รู้จักกันมา
แค่นั้น อืม เออ
แล้วทุกวันนี้ก็ยังอยู่ดี
อยู่อยู่ดีมาประมาณ สิบกว่าปีอ่ะที่พระแม่ แล้วเขาบอกว่าเขาจะออกจากร่างทรงนี้นะ
อืม อือ ๆ ๆ
แล้วเด็กเอ่อเด็กคนนี้จะไม่ปกติ พูดอย่างเงี้ย
เหรอ เออ
จะไม่ปกตินะไม่ไม่เหมือนแบบ ที่
อันนี้เป็น เป็น เป็นร่างของน้องพูดเองเลยใช่ไหม?
ใช่เขาบอก
เออ
ไม่ไม่ปกตินะไม่เหมือนแบบที่เขาอาศัยอยู่ในร่างเขาอะ
เออ อืม
ทุกทีเขาจะอาบน้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สะอาดมาก
อืม
แล้วก็คุยแบบดีอะ
อืม
พอออกจากร่างนะเป็นคนละคนเลย
อืม อืม อืม
กลับกลายไม่ต้องไม่อาบน้ำ
เออ
เออแล้วเดินเหมือนแบบแต่รู้เรื่อง
อืม รู้เรื่องทุกอย่างอะ
อืม
มันเหมือนคล้าย ๆ อะไร เหมือนคล้าย ๆ ลมพัดลมเพ บาง บางครั้ง ก็ เป็นตัวของตัวเอง
ใช่
บางครั้งก็ไม่ใช่
ใช่
นี่ โอ้ เรื่อง เรื่องราว แล้ว ฐานะความเป็นอยู่ดีขึ้นไหมหลังจากที่เกิดเหตุเกินน่ะ
ดีที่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 ตอนเขาที่พระแม่เข้าน่ะฐานะบ้านดีขึ้น
ดีขึ้นเลยตัวเขาเองก็
ก็ดีตัวเขาก็ดีแต่พอเขาออกไปนี่
มีเงินมีทอง อืม อืม
ตัวน้องไม่ดี
อืมอืมอืม
แปลกไหมเนาะ
อืมอืม
แต่เขารู้เรื่องนะรู้เรื่องทุกอย่างนะ
อืม เออ
แต่เขาไม่อาบน้ำเดินไปเดินมาทำงานไม่ได้
คือไม่ไม่ไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่ไม่เหมือนเดิม
จิตใจไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่
ฉันฉันฉันมีอารมณ์ของฉันอย่างเงี้ยเป็นโลกส่วนตัวแล้ว
แต่เขาเรียนหนังสือโอ้โหตั้งใจมากคนนี้เก่ง
มีโลกส่วนตัว อืม แหมมันก็แปลกนะ เป็นคนที่เก่งภาษาอังกฤษ
อืม
ในการพูดแล้วก็ภาษาจีน
ไปเสริมภาษาจีน
แต่อยู่ๆพอ
ไปทำงาน
ผีญี่ปุ่นเข้าเลยไงเรียกว่านะกลายเป็นคนพูดญี่ปุ่นญี่ปุ่นแล้วก็รู้เรื่องราว
อืม ใช่ กลายเป็น
หลายเรื่องหลายราวที่ผ่านกันในชีวิตแต่ตอนนี้อยู่ดีกินดีแล้วเนาะ
ใช่
แต่ว่า เป็นอย่างที่ว่าใช่ไหมเออ
<chuckles>
เราไม่สามารถที่จะไปบงการอะไรกับชีวิตเขาได้เลย
ไม่ได้
ก็จะต้องอยู่กับเขาอย่างนั้น
เขาอยู่อย่างนั้น
โอ้มันก็แปลกนะฮะท่าน
<chuckles>
ทุกท่านเนาะเรื่องผมผมฟังมาเยอะนะแต่เรื่องนี้แปลกอะ คือมีขั้นตอนหลายขั้นตอนเนาะ
ใช่
กว่าจะ อ่ะ เป็นทุกวันนี้เนาะโอเคก็ขอบคุณ
ใช่
คุณหมวยมากเลยที่เอาเรื่องราวประสบการณ์จริงๆที่เกิดจากน้องสาว
ค่ะ ใช่
มาถ่ายทอดมาเล่าให้ฟังนะครับถ้า รักชอบ คลิปนี้ ก็โปรด กดไลค์กดแชร์กดติดตาม YouTube ช่องบัติไม่รู้โรย จะได้เอาคลิปดีๆมาเล่าสู่กันฟังวันนี้สวัสดีคุณหมวยครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ค่ะ